สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นการทำบุญเสริมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภเดือนเมษายน โดยอาจารย์อัญชุลีพร จะมีดาวทั้งหมด 4 ดวง ย้ายราศีเข้าสู่ภพวินาศและภพอริ ฉะนั้นให้ท่านทำบุญเกี่ยวกับ 1. ศาสนา เช่น ถือศีล ปฏิบัติธรรม ร่วมสร้างวัดวาอาราม บริจาคเงินให้โรงพยาบาลสงฆ์หรือโรงพยาบาลอื่นๆ หรือไถ่ชีวิตสัตว์ หรือปล่อยปลาเกินอายุของท่านเอง หรือบริจาคเลือด หรือสร้างโรงเรียน หรือถวายพระพุทธรูปปรางสมาธิของวันพฤหัสบดี เขียนชื่อสกุลไว้ใต้ฐานพระ แล้วนำไปถวายสังฆทานที่วัด หรือตักบาตรทุกๆวันพฤหัส หรือตักบาตรให้ครบ 19 วันติดต่อกัน และในวันพุธกลางคืน จุดธูป 12 ดอก ถวายของดำแก่พระราหู ข้อ 2 ทำบุญเกี่ยวกับธาตุไฟ เช่น ถวายหลอดไฟเป็นคู่ บริจาคค่าไฟ ถวายเทียนพรรษา เติมน้ำมันตะเกียง 3 เกี่ยวกับธาตุลม เช่น ถวายพัดลม ถวายแอร์ 4. ทำเกี่ยวกับธาตุน้ำ เช่น ถวายน้ำดื่ม น้ำใช้ บริจาคแท้งน้ำ หรือบริจาคค่าน้ำ 5. ทำบุญเกี่ยวกับการตาย เช่น บริจาคเงินซื้อโลงศพ หรือผ้าห่อศพ หรือจะไปช่วยงานศพก็ได้นะคะ ให้ท่านทำเท่าที่ท่านจะสามารถทำได้ เพราะอานิสงส์ผลบุญส่วนนี้จะช่วยเกื้อหนุนค้ำจุน ส่งเสริมและขจัดปัดเป่าอุปสรรค และสิ่งอัปมงคล ออกจากดวงชะตาของท่านไปโดยเร็วยิ่งขึ้น ทางช่องเปิดกรุโหราศาสตร์ของเรา ขออวยพรให้ท่านผ่านพ้นอุปสรรคและปัญหาไปได้โดยเร็วยิ่งขึ้นด้วยเทอญ สาธุ ขอบคุณค่ะ อย่าลืมกดติดตามดูคลิปต่อๆไปนะคะ